ดีครับผมมื้อนี้ก็มาพอกับบ่าวลอนคนโคราชคือเก่าพี่น้องมากับหลานคนหนึ่งมาหาเห็ดครับผมรอบสองเลยพี่น้อง รอบเช้าบ่าวลอนมาเอาแล้วครับผม อันนี้ป่าของบ่าวลอนคนโคราชเองครับผม เห็นละพี่น้องเลยเดี๋ยวบ่าวลอนเอามีดตัวด้วย ติดทานพี่น้องเบิ่ง อะไรที่มีหมูป่ะเห็นละดอกนึง ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง บ่าวลอนคนโคราชเป็นป่าเจ้าของเองบ่าวลอนจิบ่เคลียร์หลายนะครับพี่น้องเนาะ ดอกใดโผล่ขึ้นมาบ่าวลอนก็สิเก็บเอา ปาดตีนไว้อย่างดีพี่น้องเบิ่ง
ดอกงามซ้ำเนาะ
ดอกงามไปนี่อีกหมู่นึง นี่พี่น้อง นี่ อันนี้เห็ดทานควายเด้อพี่น้องมื้อนี้หมานเห็ดทานควาย
โอ้
นู่นน่ะ หนึ่งดอกพุ่นพี่น้อง ดอกเห็ดครับผม นะกำลังงามเลยครับผม สุดยอดครับ โอ้นู่นน่ะพี่น้อง แจ๋วเลยครับใส่กระตา พี่น้อง กลมครูคือหนาบ่าวร้อนเนี่ย อันนี้สงสัยห้อยโดนตีนบ่าวร้อนเหยียบแล้วนี่แตกมาจ้าไปนี่ โอ้ฝนตกใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง เห็ดทานกับขี้ดินดำปีปี ฮะใส่กระตะกาได้เห็ดน้ำผึ้งมาพร้อมบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งเลย ขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้อง ไป หาอีกนี่ หมูไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวยกน้ำมึงก่อน นี่ ไม่ หน้ำมาใส่ทานกับของเลย หาตัวอุ้ยเห็ด อันนี้เห็ด ละโงกหิน ละโงกหินเห็ด โอ้ยละโงกหินสามจุ่ม เบิ่งพี่น้อง เห็ดละโงกหินนะครับผม อีกสามตุ่ม ตุ่มงามๆครับพี่น้องแต่ว่า ทางจังหวัดอื่นเพิ่นเอิ้นเห็ดอีหยังบ่าวร้อนคนโคราชบ่ฮู้นะครับสำหรับบ่าวร้อนคนโคราชเอิ้นเห็ดละโงกหินครับผม ดอกมันจะออกสีเหลืองๆจักหน่อย
เฮ็ดเกิดมาด้วย
นี่อีก ตุ่มงามๆครับพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ส้มสุดยอดพี่น้อง โอ้มือนี่เนาะ ต่อหักอีก นี่มา โอ้ยเห็นน้ำหมากอีกดอกนึง มาแล้วพี่น้อง ใส่กระตา นะมาดิ เอาหาต่อได้เห็นยังกิ๊ก
ค่ะ
ว้ายทั้งร้านได้เห็ดท่านบ่าวร้อนยางเตลิดเบิ่ง ได้เห็ดท่านได้จักดอก
ได้สองดอก
พูดนะ เบิ่งเห็ดท่านเบิ่งเห็ดท่านเบิ่งเห็ดท่านพี่น้อง
ไม่มันรักงอกมันกำลังงอก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเห็ดท่าน ว้าย ดอกกำลังงาม
ตูมไปละ
ตัดไหมล่ะน่าตัดให้
ตัดมันได้
เสียเหนียวที่เก่า
เนี่ยดอกมันงามเลยเนาะ
เปิด
มันกำลังงอก กำลังงอก เดี๋ยว
ให้หน่อย
เดี๋ยวทานแล้วมาตัด
พลาดเลย
ให้ทาน ไว้หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม นั่นแหละ
เศร้ามามัน หายังบ่ ได้เพราะน้อยได้เห็ดสามหมู่ อ๋อ ได้เห็ดสามหมู่มันไอ้นี่ก่อน
ไม่ได้เอามีดมาเหรอ
มันเต็มกระตาก่อนมันบ่มีแนวใส่ก็เลยกลับบ้าน
ไม่ได้เอามีดมา เห็นยัง
พ่อพี่น้อง นี่ เห็ดน้ำหมาก ดอกใหญ่ๆดอกงามๆครับผม สะอาดกิ๊ก
อะไรให้ทานอะไรนี่เห็นยังเนี่ย
นี่ มันเห็ดน้ำหมากบ่เห็ดหยังเบิ่งดู
เห็นน้ำมัน
เห็ดทานครับพี่น้อง นะ
เออเห็ดทานควายด้วย
สุดยอดครับผม มีแต่เห็ดทานควายครับพี่น้อง
เขาไม่ได้ปลาไปเนาะ
สุดยอดครับพี่น้องหมานคือเก่า แจ๋ว อ่ะพอแล้วพี่น้องเบิ่ง บ่าวร้อนเห็นเห็ดน้ำหมากอันนี้เด้อพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวร้อนจะให้เบิ่งเห็ดน้ำหมากครับผมบ่าวร้อนเห็นเห็ดน้ำหมากแต่ว่าเก็บหยับเห็ดทานเด้อพี่น้องเบิ่งพุ่น โอ้พุ่นมีแต่ดอกงามครับผมพุ่นเบิ่งพี่น้องเป็นตาสะออนมาพี่น้อง มอดเบิ่งดอก
โอ้ยังงามเลย้
โอ ยสุดยอดครับผมมีดอกใหญ่อยู่พี่ครับ นี่นะเบิ่งแหวกเบิ่งทั้งหน้าทั้งหลังนะ
เนาะ ก็ได้
เพื่อมันได้นี่
เพราะหนู
เห็ดน้ำหมากอีกดอกนึง โอ้สุดยอดพี่น้อง นะเก็บใส่กระตา เบิ่งเด้อ สุดยอดครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งเดี๋ยวสินับให้เบิ่งดอกว่าได้จากดอกจุ่ม หลายคักขนาดครับพี่น้อง หมุดไปมาลาดสาเซ่อยู่ครับผม โอ้งามงามงาม
เออเพราะว่าปลาไอ้ล้นน่ะเนาะ
เก็บสองดอกก่อน
เห็ดงอกดีเนาะ
งอกดีเฮ็ดปาน อ่ะเดี๋ยวจะเก็บ ใส่กระตาพี่น้อง แหวกเบิ่งเลยเด้อติ๊กน้ำปลาหยาฟงหยาแฝก เดี๋ยวตัดไปทีนี้ หนึ่งดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก ดอกน้อยๆแถมเจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก10 ดอก 12ดอก13ดอก โอ้ยหามึงบ่ยังนี่มึงคือ14ดอก15ดอกครับพี่น้อง สุดยอดวะครับกองเดียวเลยกองใหญ่ๆเลยพี่น้อง เป็นปืน นี่บ่บ่มี15ดอกครับผมโอ้ฮะ ใส่กระตาครับพี่น้องได้เก็บครึ่งกระตาเลย ให้ได้เห็ดทานสองจุ่มเก็บครึ่งกระตาเลยครับผม โอ้ยมัน ผู้ใดเลียนผ่านมาเห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวลอนคนโคราชนำเด้อครับพี่น้องกดติดตามเข้ามา เดี๋ยวบ่าวลอนสิพาหาเห็ดครับผม ไปพี่น้อง หาต่ออีก
เขาหูมองเลยว่ามานี่นะ
แต่นี่เขาหูมองเลยแหละ หูมองหายเลยบัดนี้ นี่ได้เบิ่งยังจิ นี่ได้เบิ่งยัง
เอาปลาตะคงดอก ให้มันโดดมันงามเลย
เบิ่งพี่น้องเบิ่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 ง มีแต่เห็ดทานอีกแล้วนี่ กำลังเกิดเลยครับผม
แสดงว่ามันเกิดทั้งภูมิเลยนะเนาะ
พูดอ่ะ โอ้ย
เอาน้อยๆเก็บไว้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอกครับผม
น้อยๆนี่เก็บไว้เลยนะ
ฮะตัดไป
ปลาน้าแม่น่ะทางไกลมันบ่เคลียร์น่ะเนาะไอ้ร้อนเนาะ
ตัดไป โอ้ย
น้าแม่
สุดยอด พี่น้องเอ้ย
คือเราเฮ็ดน้ำหมัก ใส่ตูตะกี้
ตัดตะเลือด
อุ้ย ห้อยผู้ใดมาเก็บเฮ็ดน้ำหมักอะไรแบบนี้นี่
ตัด ไม่นานเลย ตัด โอ้พี่น้องดอกมันจะหัวตรงมาใส่ละ สุดยอดเลยพี่น้อง
บุญนาทีเก็บเฮ็ด
ปิดไปคือเก่า
ปิดไว้
ไปมันใหญ่คือเก่า สุดยอดแก้ว เบิ้งพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นเห็ดแป้งนะพี่น้อง เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดแป้งคือเห็ดหน้าขาว
เฮ็ดหมัก
อันแนวนี้แนวดอกพันใหญ่ครับผม โมเมนแนวดอกน้อยมันจะมี2,000 โอ้
นี่ไอ้ร้อน
ดอกงามๆ เห็ดท่านดิ สุดยอดแจ๋ว
คุณอะบ่แม่นทางนี้
หนามาเอาอยู่มื้อเช้า แต่ว่าตรงนี้มันยังบ่ทันเห็นมื้อเช้า
นี่เอามาถ่าย ดอกมันงาม
นี่เห็นคือกัน <laughs> เหยียบเหยียบเป็นจังได
นี่
เห็นคือกันได้ดอกหนึงครับผม
ข้างในอีกนั่นนะตี
อันนั้นหลานเห็นจุ่มใหญ่พุ่น เป็นจุ่มเลยพุ่นหลานเห็น
จ้ะ
นี่ไง เดี๋ยวเอาทั้งนี้กัน เดี๋ยวเอาทั้งนี้กัน
เขาว่า
พูดอ่ะ
เลยปะ
โอ้ พูดอ่ะไปพูดอ่ะ
เห็นมาเก๋แน่เลยมัน
ยาวเอาพูด
เออ
เบิ่งจุ่มพี่น้อง
ไม่เขาเหยียบแบบติ
เบิ่งจุ่มพี่น้อง เบิ่งจุ่มนะครับ สุดยอดโอ้ยผมเก็บดอกหนึ่ง เก็บเหยียบโอ้ยบอกเลยว่ามันจีแตกบอกบ่ฟังว่ะ พี่น้อง เบิ่งครับผม โอ้ยดอกนี่เก็บแตกอีกเนาะมึงเอ้ยดอกใหญ่ทำดอกนี่ พูดอ่ะออกมาเพีย พูดอ่ะ
เมื่อกี้กระทายยังได้
ปาดนะเก็บแตกพี่น้อง เบิ่งอ่ะไปเบิ่งพูดอ่ะลามป่ามมาพี่เถอะ นะ ขึ้นลามขอนแม่เจ็บเหยียบว่ะ เอาตัดพี่น้องมาดิ เดี๋ยวเอาทีละจุ่มเดี๋ยวค่อยจะไปจุ่มพุ่นนี้ครับพี่น้องอ่ะหนึ่งดอก อ่ะสองดอก สามดอก
แล้วบ่อยากคิดว่าสภาพเวลามันดอกใหญ่เนาะ เห็ดทานมัน
สี่ดอก เอา ห้าดอก หกดอก
พี่น่ะดอกมันหน่อยมันบ่แฟร์ด้วยน่ะ
เจ็ดดอก
จับเอาถุงเอาเด้อ
แปดดอก เก้าดอก เอาจุ่มนี่10 ดอกเนาะคือได้แต่ดอกขาคือเป็นได้ไหนโอ้ขาหัด อ่ะพี่น้องจุ่มนี่12 ดอกครับผม ดอกงามๆครับพี่น้อง อ่ะอันนี้เก็บใส่กระตาก่อนครับพี่น้อง
บ้านน้อง
โอ้ขวนตะกร้าบัดนี้เรียบร้อยหมานขนาดโอ้หนามตำดัก โอ้ย หนามหามเอ้ยตำดัก
ผู้ใดแปลกแล้วเห็ดทานมันสอบเกิดกับของน้ำ
โอ้ตายตาย เสียบจุ๊บเลย เจ็บคันยิงๆเลยคันดัก นะ โอ้พี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
โอ้นี่เด้อ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ปาดทูขาวกลางเลยเป็น
ดอกน้อยๆนี่เก็บไว้เด้อเนี่ย
ปาด
พี่อะนั่นนี่พ่อหนูเห็นบ่
พี่น้องเบิ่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 ง
ดอกน้อยๆเก็บไว้
เบิ่งเลยพี่น้องของแท้เลยอันนี้พี่น้อง เบิ่งอันนี้หลานเห็นครับพี่น้อง
เนี่ยดอกมันมีดอกน้อยๆน้ำเด้อนี่เก็บไว้นะเนี่ย
โอ้ยพี่น้อง โอ้ พี่น้องจุ่มนี่แห้งงามครับสี่ดอก งามดอกใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวร้อนจะตัดที่เดียวสี่ดอกให้เบิ่ง โอ้โห พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาออกให้เบิ่งข้างนอกเด้อพี่น้องมันบัง เบิ่งครับพี่น้อง
อันนี้เก็บไว้เด้อนี่นะเก๋ร้อนจำไว้เด้อนี่
โอ้ยสุดยอดครับผมนะ อ่ะกองไว้นี่เด้อใหญ่สักสี่ โอ้ง่ายปังอะ
ร้อนจำไว้เด้อนั่นจำไว้นะบ่ได้เอานะดอกนี่อีกดอกนึงน่ะ
ห้า โอ้ยย่างไปย่างมาแตกขึ้นได้หมื่น
เออ
หก
ว่าก็ว่าจังสั่นแหละ <laughs> มันก็จิแตก
อ่ะเจ็ด 11 12
ตายแล้วอยู่ว่าดี
13 4 15นี่คิดไว้
เนี่ยติดไว้ตรงนั้นน่ะ
ดอกที่16ครับพี่น้อง ของบ่าวร้อนยังแค่14 15นี่รอ16เลยพี่น้องเลย เอารถเด้อ16เยี่ยมพี่น้อง มันนี่ถุงยางให้เบิ่ง เลยครึ่งถุงขอขี้ขอนถุงเลยพี่น้อง อันนี้ได้จับครึ่งตาตาแล้วบัด มาของเท่พี่น้อง ไปจัดไปหาอีกต่อ
จำไว้นะ ว่ามันอยู่
นี่อยากรู้ไหมมาเอาตรงไหนมื้อเช้า
ว้าว
น่ะมาถ่ายคลิปอยู่